สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับหลังจากเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับโคดี้ คักโปเขาได้เขียนเรื่องราวของตัวเองครับผ่านทาง The Players Tribune ซึ่งหัวข้อที่เขาได้ตั้งมาเนี่ยครับมันก็คือหัวข้อที่ชื่อว่า My Road to Liverpool ซึ่งสำหรับคนที่สนใจแล้วยังไม่ได้อ่านนะครับถ้าอยากลองอ่านเนาะก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ theplayerstribune.com ได้เลยนะครับและไอ้บทความที่เขาได้เขียนมาเนี่ยครับมันได้รับความสนใจไปทั่วเลยเรียกว่า ใน Facebook ที่เราเล่นกันเนี่ยมีแต่คนเขียนเรื่องราวของกักโปมีแต่คนแชร์เรื่องราวของกักโปเต็มไปหมดวันนี้ผมก็เลยอยากจะพูดถึงเรื่องราวของโคดี้ กักโปกันสักหน่อยครับเรื่องราวชีวิตที่เขาเกิดมาในครอบครัวที่เป็นครอบครัวนักกีฬาคุณพ่อคืออดีตนักฟุตบอลคุณแม่นี่ก็คืออดีตนักรักบี้ซึ่งกักโปบอกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยครับที่ทำให้เขานั้นเติบโตมาจนมีทุกวันนี้และก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะผมขอรบกวนเหมือนเดิมด้วยนะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับยังไงก็รบกวนกันนิดนึงกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โคดี้ กักโปเขาเกิดจากคุณพ่อจอห์นนี่ กักโปที่เป็นอดีตนักฟุตบอลชาวโตโกและก็คุณแม่อังกักโปที่เป็นอดีตนักรักบี้ชาวเนเธอร์แลนด์ซึ่งทั้งคู่เนี่ยครับได้ตกหลุมรักกันที่ประเทศโตโกในแอฟริกาตะวันตกก่อนจะย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และก็มีลูกด้วยกัน3คนครับซึ่งคนโตก็คือซิดนีย์กักโปส่วนคนกลางเนี่ยก็คือโคดี้ กักโปเนี่ยแหละครับและคนเล็กดักเฟอเร่กักโปหรือเรียกกันสั้นๆว่าดักกักโปนะครับและจากรูปที่ผมได้ขึ้นมาเนี่ยครับเราจะเห็นว่าลูกชายทั้ง3คนของตระกูลกักโปเนี่ยครับหน้าตาจะออกไปทางฝั่งคุณพ่อเขาหมดเลยสำหรับโคดี้ กักโปนะครับเขามีชื่อเต็มๆว่าโคดี้ มาเทส กักโปเขาเกิดและก็เติบโตที่สตาร์ตัมซึ่งเป็นหมู่บ้านในจังหวัดนอร์ทบราบันของเนเธอร์แลนด์ครับ1ใน7เขตของเมืองไอโอเฟนแต่ถ้าฟังแล้วงงนะครับก็จะพูดให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับก็คือเขาเกิดและก็เติบโตที่เมืองไอโอเฟนนั่นเองและสำหรับพ่อแม่ของโคดี้ กักโปเนี่ยครับเขาก็เป็นอดีตนักกีฬาดังนั้นเขาจึงส่งเสริมให้ลูกเขาทั้ง3คนเนี่ยเล่นกีฬาทั้งหมดเลยและด้วยความที่คุณพ่อจอห์นนี่ กักโปเขาเป็นอดีตนักฟุตบอลให้กับสโมสรในโตโกแต่จากการที่ผมได้ไปค้นคว้าหาประวัติของคุณพ่อเขามาเนี่ยครับผมเจอรายงานอยู่ชิ้นหนึ่งครับที่เขาเขียนว่าคุณพ่อจอห์นนี่ กักโปเนี่ยเขาเคยมีโอกาสได้เล่นให้กับ PSV ทีมสำรองด้วยแต่ก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับที่โคดี้ กักโปเขาไม่เคยเห็นคุณพ่อเขาเล่นฟุตบอลมาก่อนเพราะว่าตอนที่โคดี้ กักโปเขาเกิดมาเนี่ยครับตอนนั้นคุณพ่อเขาอายุได้34ปีแล้วเขาก็ได้ retire จากวงการฟุตบอลไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันครับกับคุณแม่อังกักโปเธอก็ได้ retire จากวงการรักบี้ไปแล้วเช่นเดียวกันแต่พอโคดี้ กักโปเขาได้เติบโตขึ้นครับเขาได้ค้นเจอหนังสือพิมพ์เก่าๆที่คุณแม่เขาได้เก็บมันเอาไว้มันคือหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวหน้าหนึ่งว่าอังกักโปสามารถพาทีมคว้าชัยชนะครั้งสำคัญได้และเขาก็ภูมิใจกับคุณแม่เขามากๆและสำหรับในเรื่องนี้นะครับถ้าเราพูดถึงชีวิตนักกีฬาแล้วเนี่ยตามปกติแล้วอ่ะโดยเฉพาะนักฟุตบอลที่เราคุ้นเคยกันนะครับเราจะ คุ้นเคยกับการที่พวกเขานั้นมีลูกเร็ว 20 ต้นๆ 20 กลางๆ พวกเขาก็เริ่มมีลูกกันแล้ว แต่ว่าด้วยการที่คุณพ่อจอนนี่แล้วก็คุณแม่อังเนี่ยทั้งคู่นั้นเป็นนักกีฬา มันเลยทำให้ทั้งคู่นั้นไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ทั้งคู่ต้องทำงาน เก็บเงิน จนพวกเขานั้นรู้สึกว่าเงินที่พวกเขานั้นหามาได้ บวกกับอายุของพวกเขา มันก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาสร้างครอบครัวด้วยกัน และทั้งคู่ก็ได้มีข้อตกลงด้วยกันอยู่หนึ่งข้อครับ นั่นก็คือจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกของพวกเขาที่กำลังจะเกิดมาในอนาคต เป็นนักกีฬาต่อให้ได้ เพื่อให้ประวัติความเป็นครอบครัวนักกีฬามันได้ถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ และจากประวัติที่ผมได้หามาเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าคุณพ่อจอนนี่และก็คุณแม่อัง เขาได้พบเจอกันที่ประเทศโตโก ในตอนที่คุณแม่อังเขาได้เดินทางไปพักร้อนที่โตโกในช่วงที่ไม่มีการแข่งขัน ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้เจอกัน และก็ตกหลุมรักกัน จนมันทำให้คุณพ่อจอนนี่เขาได้ตัดสินใจว่า จากเดิมเนี่ยเขาจะเดินทางไปที่ฝรั่งเศสเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพื่อค้นหาชีวิตที่ดีขึ้น แต่ว่าในตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วครับ เขาจะไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แทน ซึ่งการเปลี่ยนใจในครั้งนี้ของเขาครับ เหตุผลแรกมันก็ยังคงมีเหมือนเดิม นั่นก็คือเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น แต่มันก็ได้มีเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งเข้ามารองรับครับ และมันก็คือเพื่อเป็นการเดินทางตามหารักแท้ของเขา ก่อนที่คุณพ่อเขาจะได้เดินทางไปที่เมืองออชอตซึ่งเป็นเมืองเล็กๆครับที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศเนเธอร์แลนด์ และหลังจากที่โคดี้กักโปเขาได้เกิดมา เขาได้ฉายแววถึงพรสวรรค์ทางด้านกีฬาตั้งแต่อายุ 4 ขวบ เขาได้เข้าร่วมทีมฟุตบอล EVV ไฮโอเฟนซึ่งเป็นทีมที่อยู่ในละแวกบ้านครับ และพอเขาอายุได้ 6 ขวบ โคดี้กักโปเขาสามารถผ่านการทดสอบเพื่อเข้าร่วมทีมเยาวชนของ PSV ไอโดเฟนได้ ซึ่งเขาก็ได้เป็นส่วนสำคัญของทีมเลยครับที่สามารถคว้าแชมป์เยาวชนได้ในช่วงฤดูกาล 2007-2008 โดยที่ในทีมเด็กๆที่อยู่ในภาพนี้เนี่ยครับนอกจากโคดี้กักโปที่เขาอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย คนซ้ายครับก็คือจอร์แดนเตเซ และคนที่อยู่ตรงด้านหน้าสุดครับเขาก็คืออาร์มันโดโอบิสโปซึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยครับทั้ง 3 คนนี้จะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของ PSV Eindhoven ด้วย และตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับโคดี้กักโปเขาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า โดยที่มีจอร์แดนเตเซเล่นเป็นปีกซ้าย ซึ่งเป็นตำแหน่งของกักโปในปัจจุบันเนี่ยแหละครับ แต่ว่าในอดีตเนี่ยตอนที่อยู่ในทีมเยาวชนของ PSV กักโปเขายังต้องเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าอยู่ และทีมเยาวชนที่โคดี้กักโปเขาอยู่ในช่วงนั้นนะครับในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยทีมสามารถยิงได้เป็น100ประตูเลยครับ บางเกมเนี่ยพวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ถึง 20-0 และคนที่เป็นดาวเด่นของทีม มันก็คือโคดี้กักโปเนี่ยแหละครับที่ส่วนมากแล้วอ่ะเขามักจะยิงได้ครึ่งหนึ่งจากประตูทั้งหมดที่ทีมทำได้ในเกมนั้น ซึ่งโคดี้กักโปเขาได้บอกว่าคนที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาเขาให้เติบโตขึ้นมาได้ คนนั้นก็คือทวานชีเปอร์สซึ่งเขาไม่ได้สอนแค่basic ฟุตบอลเท่านั้นครับ แต่เขายังสอนถึงเรื่องของสภาพจิตใจด้วย และเมื่อโคดี้กักโปเขาเติบโตขึ้นมา เขาต้องพบว่าการยิงประตูให้ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกับตอนที่เขายังเป็นเด็กๆเนี่ยครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแล้ว พอโคดี้กักโปอายุได้ 9 ขวบ เขาได้เจอคู่แข่งจากทีมเดียวกันเนี่ยแหละครับ ที่เล่นกองหน้าได้ดีกว่าเขา ยิงได้คมกว่า โดดเด่นกว่า มันเลยทำให้โคดี้กักโปเนี่ยครับเขาพยายามจะผลักดันตัวเองให้หนักขึ้นจนร่างกายของเขาเนี่ยมันเกินขีดจำกัดจนมันทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยกล้ามเนื้อน่องฉีกขาดและเขาต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาถึง2ครั้งและหลังจากหายดีแล้วกักโปก็ข้อเท้าหักอีกครั้งหนึ่งมันเลยทำให้เขาต้องหยุดเล่นฟุตบอลนานกว่า3เดือนเลยและกว่าเขาจะกลับมาแน่นอนครับว่าเด็กคนอื่นๆเนี่ยพัฒนาตัวเองไปไกลกว่ากักโปมากๆแล้วซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีเท้าเท่านั้นแต่มันยังรวมถึงกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่าด้วยมันเลยทำให้เทรนเนอร์ของทีมที่ชื่อว่าไมเคิลลาเมชและก็เอริกอัลโดเขาพยายามจะช่วยกันเพื่อทำให้กักโปนั้นกลับมามีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งได้เหมือนเดิมแต่ว่าคนที่มีอิทธิพลสูงที่สุดในชีวิตของโคดี้กักโปในช่วงวัยรุ่นคนนั้นก็คือลุดฟานนิสเตอรอยอดีตกองหน้าตำนานของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยที่ลุดฟานนิสเตอรอยเนี่ยเขาได้รู้จักกับโคดี้กักโปตั้งแต่ตอนที่กักโปอายุได้14ปีซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่กักโปเขายังเรียนอยู่ที่โรงเรียนฟานแมรันลีเซียมและลุดฟานนิสเตอรอยเขาก็ค่อยๆสอนถึงวิธีการจบสกอร์มันเลยทำให้ผลงานของกักโปในช่วงเวลานั้นครับมันดีขึ้นเรื่อยๆและก็สามารถพาทีมเยาวชนของ PSV คว้าแชมป์มาครองได้หลายรายการก่อนที่ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ปี 2018 มันคือวันที่ครอบครัวของโคดี้กักโปทุกคนจะภูมิใจอย่างที่สุดเลยเพราะมันคือวันที่โคดี้กักโปเขาได้เซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพและมันก็ทำให้เขาได้พบกับมาร์คฟานบอมเมลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยครับเคยเจอกันมาก่อนแล้วในตอนที่กักโปอายุได้ 15 ปีและในครั้งนี้มาร์คฟานบอมเมลได้เปลี่ยนสถานะกลายมาเป็นผู้จัดการทีมให้กับโคดี้กักโป ถึงแม้ว่าโคดี้กักโปเขาจะอยู่ในทีมที่ได้แชมป์เอเรดิวิชีลีกนะครับแต่ว่าในฤดูกาลนั้นน่ะมันเป็นฤดูกาลเปิดตัวของกักโปกับ PSV ครับเขาเพิ่งจะมีโอกาสได้ลงสนามเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นจนกระทั่งการย้ายออกจากทีมของดอนเยลมาเล่นเนี่ยครับที่เขาได้ย้ายไปร่วมทีมดอร์ทมุนด์มันเลยทำให้ตัวของโคดี้กักโปเนี่ยครับเขาได้รับโอกาสมากขึ้นก่อนที่เขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่อันตรายที่สุดของทีมในตำแหน่งกองหน้าด้านซ้ายด้วยการมีทักษะการเล่นแบบยุคสมัยใหม่ครับนั่นก็คือการเลี้ยงบอลตัดเข้าด้านในแล้วก็ยิงด้วยเท้าขวาจนมันทำให้ PSV ในฤดูกาลนั้นสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยในประเทศได้พร้อมกับโยฮันคาฟชิลได้อีกหนึ่งรายการและตัวของโคดี้กักโปก็ได้กลายเป็นดาวซัลโวของทีมด้วยการยิงไปทั้งหมด 21 ประตูในทุกรายการที่ได้ลงสนามแต่กว่าที่โคดี้กักโปเขาจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับเขาเคยมีโอกาสได้พบกับเพื่อนของคุณพ่อจอห์นนี่คนหนึ่งครับที่เขาทำงานเป็นโค้ชฟุตบอลและเขาได้บอกว่าคุณภาพการเล่นของโคดี้กักโปในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันแย่มากๆถึงแม้ว่าตอนนั้นเขายังอายุน้อยอยู่ก็ตามและเขาได้บอกกับคุณพ่อจอห์นนี่ไปว่าลูกของคุณไม่ไหวเลยความเข้าใจเกมของลูกของคุณมันไม่ดีเลยเทียบกับคุณตอนนี้ยังเป็นนักเตะคุณยังเก่งกว่าอีกแต่ทันทีที่โคดี้กักโปเขาได้พบกับลุดฟานนิสเตอรอยและก็มาร์คฟานบอมเมลมันเลยทำให้ความสามารถของเขาเนี่ยมันก้าวกระโดดขึ้นไปเลยครับและก็รวมถึงคำพูดของคุณพ่อด้วยที่มีทั้งการพูดจาให้กำลังใจหรือแม้แต่การพูดจาที่ รุนแรงขึ้นมาหน่อยเพื่อเป็นการสั่งสอนลูกชายของเขาแต่ว่าบางครั้งบางคำพูดเนี่ยครับมันอาจจะฟังดูรุนแรงเกินไปสำหรับเด็กที่อายุได้เพียงแค่16ปี17ปีหรือว่า18ปีแต่เขาบอกว่าการที่เขาทำแบบเนี่ยมันจำเป็นมากๆเขาทำเพื่อต้องการให้ลูกชายของเขานั้นสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะระดับยุโรปหรือแม้แต่ระดับโลกให้ได้ซึ่งทางคุณพ่อเนี่ยครับบางทีเขาอาจจะดูใจร้อนเกินไปครับแต่ว่าทางคุณแม่อังจะเป็นคนที่ใจเย็นกว่ามากๆกักโปได้บอกว่าคุณพ่อจะคอยตะโกนสั่งสอนผลักดันเขาอย่างต่อเนื่องให้ซ้อมอย่าหยุดล้มก็ต้องให้รีบลุกวันไหนเล่นไม่ดีก็ต้องกลับบ้านไปซ้อมกับคุณพ่อต่อแต่ว่าคุณแม่อังเนี่ยครับเขาจะสอนในเรื่องของการทำสมาธิและพยายามบอกให้ลูกของเขานั้นใจเย็นๆเวลาที่อยู่ในสนามเพราะว่าตอนอยู่ในสนามเนี่ยทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้แต่ถ้ามันผิดพลาดแล้วอย่าไปหมกมุ่นอยู่กับมันพยายามลืมมันให้เร็วที่สุดและกลับมาตั้งหลักให้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งและจนมาถึงในช่วงฟุตบอลโลกปี 2022 ที่กาตาร์ครับที่มันเป็นการแข่งขันกันในช่วงปลายปีโดยที่ในตอนแรกเนี่ยครับกักโปเขามีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานานกว่าเกือบ4เดือนแล้วและข่าวมันก็ได้เงียบลงไปเพราะว่าโฟกัสทั้งหมดในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับมันได้ย้ายไปอยู่ที่การแข่งขันฟุตบอลโลกแทนและทุกคนก็รู้ว่าการที่กักโปจะได้ย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันก็เหลือเพียงแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นเองแต่ว่าจู่ๆเนี่ยครับมันก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองที่ได้ลดความสนใจลงไปซึ่งกักโปได้บอกว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากและเขาก็พร้อมจะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแต่สุดท้ายดีลนี้มันก็เงียบลงไปและเขาก็ได้คิดว่าถ้าเขามีชื่อติดทีมไปเล่นฟุตบอลโลกในช่วงปลายปีและสามารถทำผลงานได้ดีไม่แน่ว่าในช่วงหลังจบฟุตบอลโลกในช่วงตลาดหน้าหนาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะกลับมาหาเขาอีกก็เป็นไปได้แต่ว่าเหตุผลที่แท้จริงเนี่ยครับการที่แมนยูเขายุติความสนใจในตัวของกักโปไปเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเอริกเทนฮากในตอนนั้นครับเขาได้เลือกที่จะไปเซ็นสัญญากับอันโทนี่ของอายักซ์เข้ามาร่วมทีมแทนในราคา85ล้านปอนด์หรือว่าถ้าจะคิดเป็นเงินยูโรนะครับมันก็คือ100ล้านยูโรซึ่งเป็นนักเตะที่เล่นกันคนละตำแหน่งกับโคดี้กักโปครับซึ่งถ้าเราจะคุยกันแบบแฟร์ๆแล้วเนี่ยครับการที่แมนยูเขาไปคว้าอันโทนี่มามันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าก็ได้ครับคือเราไม่มีทางรู้อนาคตเลยว่านักเตะคนไหนย้ายเข้ามาแล้วจะเล่นดีหรือว่าเล่นไม่ดีคนไหนย้ายเข้ามาแล้วจะประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าในตำแหน่งของอันโทนี่เนี่ยครับมันคือตำแหน่งปีกขวาซึ่งมันคือตำแหน่งที่แมนยูเขากำลังขาดอยู่พอดีดังนั้นมันก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลกว่าครับที่แมนยูเขาจะดึงอันโทนี่เข้ามาเพราะว่าในตำแหน่งปีกซ้ายของแมนยูในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับพวกเขาก็ยังมีมาคัตแรชฟอร์ดแล้วก็เจดอนซานโชอยู่ในทีมด้วยซึ่งหลังจากที่ดีลมันล่มไปเนี่ยครับกักโปก็ได้ทิ้งความผิดหวังเอาไว้ข้างหลังและก็ได้เปลี่ยนโฟกัสของเขาทั้งหมดนั้นไปอยู่ในการเร่งฟอร์มการเล่นเพื่อติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ให้ได้และเขาก็ได้ลงเล่นไปทั้งหมด14นัดยิงได้9ประตูและแอสซิสต์ได้อีกถึง12ครั้งและด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้นะครับหลุยส์ฟานกาลเขาจึงไม่สามารถปฏิเสธได้เขาได้เรียกโคดี้กักโปไปติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 และก็ได้วางโคดี้กักโปเป็นตัวหลักของทีมด้วยครับจับไปลงเล่นหลากหลายตำแหน่งเลยไม่ว่าจะเป็นกองกลางกองหน้าตัวต่ำปีกซ้ายหรือแม้แต่หน้าเป้าก่อนที่จะจบทัวร์นาเมนต์ด้วยการยิงได้ทั้งหมด3ประตูเป็นดาวซัลโวของทีมครับก่อนที่มันจะเป็นทางลิเวอร์พูลที่ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อขอซื้อตัวกักโปไปร่วมทีมทันทีหลังจบศึกฟุตบอลโลกและก็สามารถปิดดีลกันได้อย่างรวดเร็วเลยครับ37ล้านปอนด์ซึ่งในเรื่องนี้ครับกักโปเขาได้บอกว่าการที่เขาผิดหวังไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้อยากจะย้ายมาลิเวอร์พูลเขาไม่ได้เชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษนอกจาก PSV Eindhoven ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทีมไหนในยุโรปที่สามารถทำให้เขาเติบโตเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นได้เขาก็พร้อมที่จะไปส่วนลุดฟานิสเตอรอยครับเขาก็ได้บอกว่าโคดี้กักโปเขาได้เข้ามาสอบถามผมถึงช่วงเวลาที่ผมนั้นเล่นในอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่เขานั้นจะได้ถามผมว่าและลิเวอร์พูลนั้นเป็นยังไงบ้างซึ่งผมไม่ได้แนะนำอะไรเขาเลยเขาโตแล้วเขาสามารถตัดสินใจชีวิตของตัวเองได้และตอนนี้ชีวิตของโคดี้กักโปเขาก็ย้ายมาอยู่ที่ลิเวอร์พูลได้ครบ2ปีแล้วนะครับลงเล่นไปทั้งหมด111นัดยิงได้37ประตูคือมันอาจจะฟังดูไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาไปเปรียบเทียบกับโมซาลาห์ที่เป็นนักเตะในตำแหน่ง กองหน้าด้านข้างเหมือนกันแต่ถ้าเราตัดชื่อของโมซาลาห์ไปนะครับและลองเอาไปเปรียบเทียบกับนักเตะคนอื่นที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้แย่มากซึ่งกักโปเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกของเขาผ่านทาง The Players Tribune ว่าการตัดสินใจย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วและในตอนนี้ผมก็มีลูกชายแล้ว1คนในตอนที่เขาคลอดมันคือวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้เขาก็เริ่มโตแล้วเป็นเด็กซนมากๆไม่ค่อยยอมนอนแต่ว่าผมก็ไม่มีปัญหาและถึงแม้ว่าในวันนี้เขายังไม่เข้าใจว่าพ่อของเขานั้นทำงานอะไรแต่สักวันเขาจะเข้าใจผมเคยพาเขาไปที่แอนฟิลด์เขาไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่ไม่เป็นไรสักวันเขาจะรู้เรื่องทั้งหมดและสักวันเขาจะเข้าใจว่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้มันถูกสร้างมาอย่างไรและในสักวันหนึ่งผมจะเล่าให้เขาฟังถึงเรื่องราวชีวิตทั้งหมดในตอนที่พวกเรานั้นกลับไปอยู่ที่โลเม คือมันก็เป็นเรื่อง what if ที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าหากว่าตอนนั้นน่ะเอริกเทนฮากเขาตัดสินใจเลือกเซ็นสัญญากับโคดี้กักโปแทนที่จะเป็นอันโทนีก็ไม่รู้ว่าชีวิตของทั้งคู่จะเป็นยังไงนะครับโคดี้กักโปจะประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าล้มเหลวเช่นเดียวกันกับอันโทนีครับเขาก็น่าจะได้อยู่ที่อายักซ์ต่อไปไม่แน่เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเขาอาจจะได้ย้ายไปอยู่ทีมอื่นและประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มากมายกับอีกสโมสรหนึ่งมันก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยครับการที่โคดี้กักโปเขาเลือกย้ายมาอยู่กับทีมในช่วงหลังจบฟุตบอลโลกอ่ะมันก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนตื่นเต้นกับดีลนี้มากๆเลยซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนเนี่ยครับก็หวังว่าโคดี้กักโปเขาจะสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ครับที่ลิเวอร์พูลนั้นขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของลีกเป้าหมายของทีมเนี่ยมันก็คงหนีไม่พ้นถ้วยพรีเมียร์ลีกเนี่ยแหละครับโดยที่ในตอนนี้ครับเราไม่มีทางรู้เลยว่าจบนัดที่38แล้วเนี่ยใครจะได้เป็นแชมป์แต่สำหรับโคดี้กักโปแล้วก็รวมถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนแล้วเนี่ยครับก็หวังว่าภาพที่โคดี้กักโปจะได้ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกในตอนจบฤดูกาลมันจะได้กลายเป็นความจริงและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของโคดี้กักโปที่ผมได้เรียบเรียงมานะครับยังไงถ้าฟังแล้วชื่นชอบเนาะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมด้วยนะครับและก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ